เก็บไว้เถอะพี่ตอนนี้ยังไม่แรงผมแนะนำพี่รายการนี้สนับสนุนเต็มที่พี่ สี่ร้อยพี่อิคคิวซังพี่ โอ้โหเลขโค้ด number ห้าสามห้าสี่พี่ชายจ๋า มหาชนวนหน้ากากกะไหล่ทอหน้าหลังนำอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับพี่ชายจ๋าลุยได้เลยนะครับห้าร้อยเก้าสิบมาแล้วพี่ กระโดดให้ขาดแล้วปาดให้แม่นพี่ชายจ๋ารายการนี้ ใครใส่หกร้อยใส่เลขหกตัวเดียวมาหกร้อยพี่ก้อยมาแล้ว จบการประชุมพี่หกร้อยรายการนี้ เข้าเส้นชัยไปแล้วพี่เป็นเรื่องเลยพี่รายการนี้เก็บไว้ก่อนพี่ตอนนี้ยังไม่แรงพี่ชายจ๋าเชื่อผม กอดให้แน่นพี่รายการนี้ กอดให้แน่นๆพี่ชายรายการนี้ หกร้อยสิบพี่หลินแคปหน้าจอดันเก้าครับ หกร้อยสิบที่พี่หลินขึ้นคนแรกนะครับพี่ชายจ๋าอ้าวพี่หลินได้ไปนะครับยินดีด้วยครับพี่ พี่หลินนะครับขอบพระคุณมากครับพี่หลิน